สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวผัดที่มีกลิ่นหอมของต้มยำ รสชาติจัดจ้าน แซ่บอร่อยสีสันเนี่ยล่อตาล่อใจมากๆเลยและก็สามารถทำกินเองได้ทั้งครอบครัวเลยนะ อิ่มกันทั่วหน้าแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ นำกุ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมมาปอกเปลือก เอาส่วนของหัวออกนะคะค่อยๆแกะเปลือกไปเรื่อยๆค่ะ เหลือไว้แค่ส่วนหาง หรือใครที่จะปอกทั้งหมดก็จัดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้มีดผ่าหลังกุ้ง แล้วก็ดึงเส้นดำออกค่ะ เสร็จแล้วก็มาหั่นปลาหมึกกันต่อนะคะ เดียนจะหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ วันนี้เดียนใช้เป็นหมึกกล้วยค่ะ เดียนชอบกินหมึกมาก เพราะว่าหมึกมีความกรุบกรอบเคี้ยวอร่อยเพลินมากเลยค่ะ และก็ยังมีโปรตีนสูงซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยในการสร้างให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเองค่ะ แถมยังช่วยในการทำงานของกระดูก กล้ามเนื้อและก็ผิวหนังอีกด้วยนะ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มทำข้าวผัดต้มยำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมัน เปิดเตาใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนดีแล้วตามด้วยเครื่องต้มยำค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง พริกจินดาแดง ตามด้วยหมึก กุ้ง ที่หั่นเอาไว้นั่นเอง ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ผัดพอให้หมึกกับกุ้งเกือบสุกนะคะ จากนั้นนำข้าวสวย สองร้อย กรัมลงไปผัดได้เลยค่ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สองช้อนชา น้ำพริกเผา หนึ่งกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะ มะนาว หนึ่งลูก เพิ่มความเปรี้ยวแซ่บ เสร็จแล้วก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้เครื่องปรุงคลุกทั่วข้าวเลยค่ะ สีสันก็คือจัดจานนะกินแล้วค่ะ จากนั้นโรยด้วยผักชีฝรั่งและก็พริกขี้หนู เพิ่มความหอมเพิ่มความแซ่บกันอีกสักแมตช์ผัดอีกสักเล็กน้อยค่ะทุกคน โอ้โห กลิ่นหอมมากยั่วน้ำลายเดียนสุดๆหรอ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ข้าวผัดต้มยำทะเล วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะ ง่ายสุดๆหรอ แถมได้รสชาติจัดจ้านเข้มข้นสไตล์ไทยๆ กลิ่นหอมของต้มยำยั่วจมูกของเดียนที่สุดเลยค่ะ หมึกก็เด้งอร่อย กุ้งก็ตัวใหญ่น่ากินมาก บีบมะนาวลงไปเพิ่มเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่านัวมาก อดใจไม่ไหวแล้วค่ะ อย่าลืมแชร์สูตรแล้วก็บอกต่อความนัวความแซ่บนี้นะคะทุกคน เจ๊หมูขอตัวไปทานก่อนนะ หิวไม่ไหวแล้ว ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ